สับปะรดมะเขือเทศนี่พริกชี้ฟ้าแดงต้มแล้วก็มาบดรวมกันมีรากผักชีมีน้ำตาลปิ๊บน้ำส้มใส่ลงไป อันนี้ก็เดือดเป็นคลื่นสึนามิแล้วนี่ อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว น้ำจิ้มปลาสามรสฉันนะจ๊ะ ไม่ต้องเรื่องมากก็แค่นี้ก็พอแล้ว กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไปก็ท่านผู้ชมนะคะ น้ำราดปลาสามรส วันนี้มีปลานิลสามรส เจียวกระเทียมให้มันน้ำหอมหน่อยเนี่ยกระเทียมเนี่ย เจียวน้ำหอมหน่อย เทไปเลยคมนี่ผักกาดดอง ผัดผักกาดดองใครเคยกินบ้างแล้ว ใส่น้ำตาลหน่อยน้ำตาลน้ำตาล ผัดให้แห้งๆก่อนจะใส่ไข่อะให้แห้งๆหอมๆอันนี้น้ำผักกาดออก ผัดให้นานๆหน่อย ไข่ ใส่วุ้นเส้นไป ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยผงปรุงรสเห็ดหอม ใส่ผงปรุงรสไปเลยจ้ะ ถ้าเราไปใส่ซีอิ๊วขาวใส่อะไรก็จะทำให้แฉะนะจ๊ะจะไม่แห้งนะจ๊ะเราก็เลยเลือกที่จะใส่ผงปรุงรสเห็ดหอมนะจ๊ะ ต้องผัดแห้งๆนะทุกคนถ้าแฉะแล้วจะไม่อร่อยนะจ๊ะ ไฟค่อนข้างแรงหน่อยนะจ๊ะ อย่าให้แฉะได้ถ้าแฉะแล้วไม่อร่อยเลยนะผัดผักกาดดอง รสเรียบร้อยแล้วใส่พริกไปหน่อยจ้ะ ผัดผักกาดดองวุ้นเส้นนะจ๊ะ แห้งๆนะจ๊ะอย่าให้แฉะนะถ้าแฉะไม่อร่อยนะทุกคน สนใจก็ลองทำกันดู นี่นะจ๊ะแห้งดีแล้วจ้ะอร่อยอร่อยนะจ๊ะชิมรสแล้ว จะได้แล้ว ผัดผักกาดดองค่อนข้างใช้เวลานานนะจ๊ะทุกคน ต้องใช้เวลานานหน่อยนะจ๊ะเห็นไหม อร่อยอร่อยนะต้มเห็ดกับไก่ ผัดผักกาดดองกระทะหมดแรงเลย